แกมาทำอะไรที่นี่
อ่า เรามารายงานตามไงครับ
แล้วคนที่ฉันสั่งให้ไปล่าล่ะ
ก็ยังจับไม่ได้ครับ
นี่มัน นี่มันผ่านมันหนึ่งอาทิตย์แล้วนะ
อ่าจะให้ทำไงได้อะก็พวกนั้นเล่นไปซะทุกที่เลยนี่ครับ
แปลว่าฉันต้องส่งให้องค์กรเราหนึ่งคน ไปล่ามัน แกคิดว่ายังไงล่ะฮะ
ก็น่าจะโอเคครับ ถ้ามีคนเพิ่มมาช่วยสักคนหนึ่ง
ถ้างั้นฉันจะส่งให้เราแล้วกัน
ขอรับบัญชาครับท่านหัวหน้าใหญ่
เอ้ยแกมาทันพอดีเลยนี่ ฉันจะสั่งให้แกไปล่าเจ้าหัว นั่นซะแกน่าจะรู้ใช่ไหมไอ้พวกคนดังๆเนี่ย
รู้ครับท่านหัวหน้าใหญ่ รู้ครับ
ถ้างั้นไปล่ามันซะก่อนที่ฉันจะฆ่าพวกแกก่อน
ครับ
แล้วฉันก็จะยศพวกแกอยู่ที่ต่ำที่สุด ของพื้นดินบนโลกนี้
เอ้ยเขาก็เล่นปะเนี่ย
โอเคครับนายไปกันเถอะ
เข้าใจแล้วครับ
กระจอกงี่เง่า
โอ้
เล่นอะไรของแก
เล่นอะไรมึงเนี่ย ไหวแน่ไหมเนี่ยคนนี้
นี่ไอ้หนูสนใจเอายาดมเปล่า
เอ้ย อืมขอบคุณครับ เออ
อืมสดชื่นไหม
อืมค่อยค่อยหัวโล่งหน่อย
อืม
เออแล้วจะว่าไปเนี่ยสลบมากี่วันแล้วเนี่ยอืมเดี๋ยวนะดูจากแผนที่จากนาฬิกานี่มันผ่านมาตั้งสัปดาห์หนึ่งเลยเหรอ
บาดเจ็บหนักนะ ใช่แล้วฉันไม่ฉันไม่ได้นับวันนะ ถามพวกนั้นเอาสิน่ะ
เอ่อพวกคุณชินและและคนคนนั้นใครวะนั่นอ่ะ
เออ อ๋อเด็ก
เอาผู้กันนายกลายเป็นไอรอนแมนแล้วเหรอเพื่อน
เออฉันไปดัดแปลงตัวเองมา
โหเฮียไซเบอร์พังว่ะ โอ้
เออ พอดีติดซันเดย์วิตันเข้าไป
เราไปแปลกใจไว้ทำไมทำไมถึงมึงใส่หน้ากากงั้นเนี่ยเออจะเที่ยวลูกปวดหัว
อืมดมอีกไปล่ะอ่าไป
เออขอบคุณครับกี่บาทวะเนี่ย
โอ้ นี่ นี่เป๊ะ
โอ้คุณชิน
ฉันได้ยามาเต็มเลย ดูนี่
ว้าว โอ้
อ่ะฉันให้นายแล้วกัน
ขอบคุณครับ แล้วก็เอายาอีกครึ่งหนึ่งไปให้คุณชินด้วยอ่ะ
โอ้ไม่ไม่เป็นไรฉันไม่ได้เจ็บปวดตรงไหน
อืม อ่าละแต่ก่อนอื่นเลยถ้างั้นจะว่าไป ไอไอดาบนี่ก็ <laughs> ดาบนี่ก็ยังใช้งานได้ดีแต่สิ่งที่ผมสำคัญที่สุดคือนี่
<laughs> ปืนนะ
ว่ามันปืน
ใช่ผมต้องการปืน
เอาจริงดิ
คือตอนนี้ต้องการไปซื้อปืนอะนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราออกไปซื้อปืนกันหน่อยไหมล่ะ
การปืน เออ
ได้
ใช่สิตามมาเลย
เอออย่างนึงฉันขอกลับก่อนกันแล้วกันนะ
อ่าโอเคครับ
ไปกันเถอะ
อืมอืม อ่ะ
เรือแจมๆที่หนึ่งพี่
ได้เลยเนาะ
นั่นมันเรือประมงนี่หว่า แต่เกือบขึ้นไปละเออ
หนึ่งนะ
โอ้
ได้เลยเนาะ
เรือเดิมเพิ่มเติมแข็งแข็งขึ้นกว่าเดิม
แข่งธรรมดาเห็นโอเวสมัสเตอร์
หนึ่งนะ
อืม เรือประมง แต่นี้เริ่มมีเริ่มเริ่มมีชาวประมงแล้วฮะ เออผ่านมาสัปดาห์นึงก็ต้องมีอะไรเปลี่ยนแหละ
ก็ว่ากันเหมือนกันตั้งตั้งตั้งแต่ยังยังยังไม่มีผลผลปีศาจยังไม่ได้เกิด
เขา
ประมงก็
อืมเรือคุ้นๆตาเว้ย
เริ่มมาแล้วบวกกับ
เออแต่ก็ช่างเถอะ
บวกบวกกับเรือเอ่อบวกบวกกับแถวนี้มันน้ำมัน นิ่งด้วย มันนิ่งด้วยปลามันชอบอยู่
อืม
เขาก็เลยมาตกปลากันแบบเนี้ย
ก็น้ำมันนิ่งด้วยก็เลยเนี่ยตกปลาได้ง่ายขึ้นด้วยแหละ
น้ำมันนิ่งด้วย
จะว่าไปถ้างั้นไปซื้อปืนบวกกับไอ้นี่ด้วยดีกว่าถ้างั้นซื้อปืนแล้วก็ฝึกฝนตัวผมไปด้วยแล้วกันเพราะว่าแม่งสู้ไม่ได้เลยเย้ย
เอาละ
จะสู้ดีอู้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 
ได้
เอาหน้าใจเย็นเถอะ เดี๋ยวนายก็เก่งขึ้นเองแหละ
มันต้องมีพลังที่มากกว่านี้ เขาอัพ
เอาฝึกมาล่ะ
โอเค อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผิด
กดเรือก่อน
คุณคุณลุงขายไอ้นี่อะไรวะคุณลุงขายผลไม้อยู่ไหนวะ อ๋อคุณลุงขายผลไม้อยู่นี่นี่หว่า เอ้ยคุณลุง เอ้ยไอ้หนูเป็นไงบ้าง เอ่อ รู้ได้ไงว่าผมบาดเจ็บเนี่ย ก็ดูจากแขนซ้ายนะที่ช้ำสักขนาดนั้นนะนะอ่าแต่ก่อนอื่นเลยเออในนั้นก็ในนะแล้วนายน่าจะมีอะไรให้ฉันทำใช่ไหมล่ะอ่า เออใช่ครับเออ เออช่วยหาปืนใหม่ไหมาให้ผมนะปืนนี้มันมันเป็นปืนมันเป็นปืนที่เก่ามากแล้วยิงยิงไม่ค่อยออกด้วย ยิงทีก็ยิงได้แค่ทีละนัดเนี่ยอย่างเงี้ย เออถ้างั้นเออเดี๋ยวฉันเอ่อเดี๋ยวฉันเอ่อจะไป เดี๋ยวขอเวลาดูในคลังของคลังแสงฉันก่อนนะ อ๋อฉันมีปืนอยู่นะเป็นปืนลูกซองน่ะ เอาสนใจเอาหน่อยไหมล่ะ เออเอาครับเอาครับเอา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  อ่าถ้างั้นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฉันหยิบให้แป๊บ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  อ่าโอ้ นี่เหรอปืนลูกซอง อ่าใช่ถูกต้อง อืม เอ่อแล้วจะว่าไปปืนลูกซองนี่มัน มันดียังไงอะก็อย่างน้อยก็ยิงได้ไกลมากขนาดนั้นดูดิโอ้ และอีกอย่างหนึงนะมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือถ้านายลองกดไอ้ปุ่มแรกดูดิ อ่าฮะ เออโอ้คล้ายๆปืนลูกซองของที่คุณชินให้ยืมเลยตอนนั้น อ่าใช่ใช่ความความสามารถคล้ายๆกันแต่ เอ่อนั่นอยากจะบอกว่ามันมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือมัน ไม่รู้จะบอกว่าความพิเศษยังไงดีล่ะมันพายุมันอะว้าว มันก็เหมือนปืนที่คุณชินให้ยืมเลยนี่หว่าช่างมันเถอะเอาปืนนี่ไปเถอะใช้ใช้ไป อ่าโอเคครับโอเคครับ อ่าโอเคคุณชินได้ปืนแล้วที่เหลือฝึกซ้อม
โอเค อ่ะถ้างั้นนายซ้อมไปฉันก่อนนะ
อ่าได้เลยครับ
เอาละโอ้โล่งดีแฮะ
โอ้สนามประลองสุดยอด my god my god เอาล่ะ
เอาละอันดับแรกนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฉันขอวอร์มมือก่อนเลยแล้วกันเอาละนี่คือดาบรองฉันเอง
หรือว่าวงแหวนจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
งั้นนายก็เข้ามาเลย
โอเคเครื่องพาคิเอ้ยย่า
ว้าวไม่เบาดีกว่า
เออเออโอ้โหโว้โว้เอ้ยเอ้ยเออ
โอ้โหฉันเห็นอยู่แล้วว่านายจะปล่อย skill นั้นอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย แต่แล้วมันจะดักฉันเหรอเนี่ย
โอ้เออ
ดักเหรอเนี่ย
ทำไมรู้สึกว่าหมัดอิเล็กโตรของเราเปลี่ยนไปฮะรู้สึกเหมือนจะเร็วขึ้นด้วยเอ้ยเด้อ
แต่แล้วโอ้ดัก ว้าวไม่เบาเลยดีกว่า
ฮ่า เออสู้กันแบบเอาจริงได้แล้วล่ะเฮ้ย
เอาละ
เออ
เอาละเอาละ เอาโว้
เรน่า
ยิงไม่เบาเลย
ขอบคุณนะเฟอร์น่ามีเรื่องอะไรสบายใจเหรอ
ดังนั้น
เอ้ยเด้อ
ที่เดินทางไปราชรัฐดินโบวันนี้เป็นเพราะท่านพ่อสั่ง
เท่าไหร่ก็ตามไม่ทันสักทีโอ้
แต่เงียบๆขนาดนี้แล้วแต่วัน
โอ้ แย่แล้วมันดักเลยเนี่ย
ท่านพี่เดคาเรสน่าจะมีส่วนเกี่ยว
เอ้ย ย่า
ประทับ
โอ้
คงไม่รอด
โอ้นายนี่ดักเก่งดีนี่
เออ
ท่านพี่เซเกีย
ฉันจะเห็นอนาคตได้นายก็ดักได้สินะ
ก็คงจะไม่อยู่เฉยเหมือนกันถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คงดี
อือ
เดี๋ยวแล้ว มันต่อยหมัดซ้าย แล้วปล่อย skill พิษสินะ
เออ
ดูเหมือนว่านายจะ ถ้างั้นไม่ออมมือเลยแล้วกัน
ก็ไม่ได้ต้องการให้ออกมือตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ว้าว ยิงดีนี่หว่า
เฮ้ยย่า ถ้างั้น ผมก็ต้องเอาจริงมากแล้วล่ะ โอ้
โอ้แย่แล้ว
เอ้ย ย่า
ว้าว skill อะไรเนี่ย ลูกเล่นใหม่เหรอเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ผิดฉัน ฉันจะไม่ผิดนายไม่มี skill แบบนี้นี่นะ
ย่า
โอ้ย
เอ้ย
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ฉัน ฉันไม่เคยเห็นลูกเล่นแบบนี้มาก่อนเลย
จริงจริงจริง
โอ้
อีอีด้วย
เออ
โอ้สุดยอดมากเลยฉันก็มีของเด็ดนะเนี่ย
อืม แต่คุณผู้กันก็ รู้สึกเหมือนกับว่าปีกนั่นมันเหมือนจะขยายได้ไงก็ไม่รู้แต่ก็ช่างเถอะ แต่ผมรู้สึกว่าเลิกควบคุมได้ละแต่ถึงมันจะรู้สึกเวียนหัวนิดๆหน่อยๆเถอะเวลากดจะกดเปิดพลังเนี้ย
เออ
ถ้างั้น อะไร คุณผู้กัน ตาคุณแล้วล่ะ
อะอะไร ได้เลย
โว้ว
เริ่มเห็น
มา เริ่มก็ได้เอ้ย
ได้ โอ้ โอ้ย
โอ้
เออ
เห็นแล้ว
โอ้โอ้ มองอะไรไม่เห็นเลยโอ้โอ้
กลัว
โอ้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  จบเกมอย่างไวเลยฮะ สงสัยจะต้อง รวบรวมสมาธิ
เลย
ขอเวลาแป๊บนึงฮะ ขอเวลา เตรียมตัวก่อน
ได้
เอาละ พอได้ละ เอาละ มา
มา
เฮ้ยย่า เฮ้ย เออโอ้โอ้โอ้
อืม โอ้ อี
ถ้างั้นขอบ้างละ เอ้ย เฮ้อ จบแล้ว
เออ
บ่ายยังไม่จบเหรอ
โอ้ยงั้นเหรอ
อืม
เออ
จบแล้วล่ะ
เอ้ยก็ร่วมด้วยดีน่าสนใจดีเนี่ย
เอ้ย เออจะว่าไปคุณคือ เดี๋ยวนะ มีไม้กางเขนซะด้วย แน่เป็นแนวพวกคริสแน่ๆเลย อ่ะถ้างั้น อ่า
ไอ้ฟีนายพูดได้ตลกมากเลยฉันก็ว่างั้นเหมือนกัน
ถ้างั้นเอ่อลองสู้กับผมสักหน่อยแล้วกัน
เฮ้ยแต่แต่ดูจากสภาพฉันแต่ดูจากสภาพเขาแล้วเออ
เกม
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ รู้แล้วเนี่ยนายคือผู้อยู่รอดแล้วเนี่ย ได้เจอนานเพราะว่า
อ่า
พันของพวกเราโดนโดนใครบางคนฆ่าหมดแล้ว
เผ่าพันธุ์สกายเปียถูกเก็บเยี่ยงเลยนี่นะเรียกไม่ผิด
เอาจริงเหรอไม่ได้ไปเยี่ยมมานานแล้วอะ
เหลือแค่ฉันกับเขาแหละ
สวัสดี
ถ้างั้น
โอ้ถ้างั้นยินดีที่ได้
เจ้าหนู
โอ้
รู้จักเลยกันเดี๋ยว
ชิต
ดีดีดี
โอ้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 
โอ
เป็ด้เป็ดโอ้
ดีที่ได้รู้จักแล้วกัน
โอ้อะไรเข้าตาวะเมื่อกี้ ผงเหรอ
เร่ง เร่งประสบการณ์
โอ้โอ้
ดีที่ได้รู้จักแล้วกัน
เกือบ เอาละถ้างั้นสู้กับคุณก่อนแล้วกัน แต่ก่อนอื่นตอนนี้ แม่งอะไรเข้าตาวะ
อืม
โอ้ยก็ เมื่อกี้แฟดเข้าตาเหรอวะเนี่ย
ต่อไปก็แค่ฉีดสารตัวนี้
เอาละมา เรามาสู้กันเถอะครับ โอ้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 ผู้อยู่รอดที่แท้ทรู อืม เอ้ยโอ้
โอ้
โอเคถ้างั้นเอาจริงละครับ
โอ้แย่แล้ว
นี่ จะมา
โอ้เขาดูเหมือน เขาได้สติไหมเนี่ยโอ้เขาควบคุมพลังได้แล้วเนี่ยนะ
โอ้โหโอ้โห
โอ้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม
โอ้
เออชื่นชมน่าชื่นชม
เออ
เอ้ยย่า
ได้แทงใครเหมือนกัน
น่าจะเอ่อเปียนะ
ฉันก็ว่าเอ้ยไม่เอาฉันเจ้าการเผาพันธุ์ของฉันน่ะคือ
โอ้โอ้
ว่าฉันเดิมพันเผาฉันว่ะ
ว้าว
เอ้ย
ร้อย
เนื้อ
ย่า
เหรียญไปเลยเอาโอ้โอ
โอ้ my god
ว่าไม่คงจะไม่ร้อยเหรียญแล้วล่ะ
อือ
งั้นฉันให้หนึ่งพันบูลเลตเลย
แย่แล้ว ไม่นะ ไม่
โอ้ไม่ไหวว่ะ
ไม่ไม่โอ้แพ้มาดันไอ้เอ้ย
เออไม่ไหวว่ะมีดไม่ไหว
โอ้ฉัน ไม่เป็นไร
จ่ายมาจ่ายมาซะ
โอ้ เอาไปเลย
เอ้ยเอ้ยอะไรวะเฮ้ย
ไปเลย แพ้พนันแล้ว
เอ้อ
ไม่สนุกเลยว่ะ
อะไรน่ะ
แพ้พนันเลย
<laughs>
จู่ๆก็หายไปเลย
ปีอะไรปีล่าใครน่ะ
อ่า อีกสักสิบนาทีคงออกผล
อ้าว
โอ้โหแป๊บนึง
ที่เขาล่าใครอะ
ขอเวลาแป๊บนึงรู้รู้สึกรู้สึกจู่ๆร่างกายอ่อนเพลียไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนหอมแห้แรงน้อยไม่ไม่ได้กระสับกระส่าย โอ้โอ้
โอ้ ปีนายเป็นไร <chuckles> สู้ ฉันว่านายนั่นแหละแข็งแกร่งพอแล้ว
โอ้โอ้
ใช่ไหม
เหลืออีกแปดนัด
ใช่ไหม
ไปดีกว่า
ดูนี่สิ โอ้ แย่แล้ว
เออ
เหลืออีกแปดนัด
เถอะ เอ๊ะ ปีนายเป็นไรเนี่ย
โอ้
ครับ
เอออืม
โอ้
นั่นไงเจ้าของมาแล้วอือหือมา อือ
ว่าอะไร
อือ โอ้ โห
เสือ
โอ้โหไปแล้ว
ไปปีกลับเร็ว
ครับเร็ว
เร็วเร็ว
เหลือ เหลืออีกหกนัด
หนีก่อนละไม่อยู่แล้ว ยิงเข้ามารัวๆเลย
เร็วเร็ว
เฮ้ย หยุดก่อนสิเฮ้ย
โอ้ย
ฮึด
ไปเด้อ
โอ้โห
ห้านัด
เฮ้ย
ยิงอะไรเยอะแยะกันนักหนาวะเนี่ย
อื้อ
สองนัด
เรืออยู่ทางนู้น
เร็วเลยเร็ว
อือ
ไปเร็ว
นัดสุดท้าย
โอ้โห
เร็วเร็ว
วิ่งกันละกูไม้อยู่แล้ว
นัดสุดท้าย
โอ้ เร็ว เร็ว เร็วเร็ว
เฮ้ย
เร็ว
ไปเลย
สิโว้ย
บาย
อ่ะ
นี่มันเรือชาน
ไรเจี๊ย
ไม่ได้บาย
โอ้ แย่แล้ว
ฮึด
ปาก
ต้องรีบช่วยแล้ว
โอ้ <coughs>
นัดสุดท้าย
โอ้
โอ้โห
แรงดีนี่หว่า
หนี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 
จังเลยนะเนี่ย
โอ้
เร็ว
โหโอ้โหไปหนี
ครบแล้วไปถอยก่อนเร็ว
ได้เลย ลาลาก็อ่อนอ่อนกัง
ไปหนี
ขับเลย ขับสิ
จากก็อ่อนนี่สินะ
ไอ้ยาคุ้มข้างครบสิบนัดแล้วใช่ไหม
อัพเลย
ได้แล้ว
อืม
ยา
นายก็นายก็เก่งใช้ได้นี่
ปิดบอร์ด
ผมพูดกูต่างหากไอเวรเฮ้ย
เฮ้ย บอด
หากีไปปล้นเรือใครวะเนี่ย
เหลืออีกสิบวินาทีเก้า
วันนี้ฉันไปขอยืมซานต้ามา
เออเมื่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 อกี้ฉันเห็นลุง
แปด
เห็นลุงคนหนึ่งแต่งตัวหนวดขาวใส่ชุดแดงสลับขาวและใส่หมวกคริสต์มาสอะ
เจ็ด ไปเร็วรีบตามไป
ฉันก็เลย
โอ้
ได้ได้
ฉันกับพู่กันก็เลยไปถีบเขาตกเรือแล้วก็ขโมยมานั่นแหละ
ห้า สี่ สาม
เอ่อดูเหมือนว่า
สอง หนึ่ง
เหมือนว่าเราน่าจะ
โอเค ฤทธิ์ยาเริ่มออกแล้วล่ะ
โอ้ โอ้ เช็ด
โอ้อะไร
อา มาแล้ว
ทำดีมากอเตอร์
เออ
โอ้
นายนี่เก่งวิ
เออ
วิทยาศาสตร์ใช้ได้เนี่ย
โอ้
เออ
โอ้
เหมือนมันบ้าคลั่ง
โอ้โอ้
ยังไงก็ต้องฉีดเพิ่มอีกยี่สิบ
แล้วแฮะ กินสิ
ตาย
นัดใช่ไหม
รอ
ใช่
อะไรอะ
แค่มันออกฤทธิ์มากกว่านี้
โอ้โอ้
เร็วสิ
เออ
ก็นั่นจะไม่ตายเหรอนั่นของสะสมเลยใช่ไหม
เออเออเออ
ฉีดเพิ่มเหอะไม่ต้องไม่ต้องโจมตีหรอกแค่เราค่อยค่อยฉีด
ต่อสู้กับตัวเอง
เออ
เข้าไปทีละนิดก็พอ
โอ้
ได้
โอ้
โอ้
อืม
ถอย
โอ้
อีกสิบแปดนัด
ถามจริง
สิบแปด
เออ โอ้ โอ้ เอ้ย
สิบสี่ สาม
แย่แล้วแย่แล้ว
เออ เออ อย่าเข้ามานะเว้ย
พลาดไปหนึ่งนัด
อี
เริ่มหลอนแล้ว
เออ เออ
ต้องรีบหยุด
ฉัน
ต้องรีบหยุดแล้วเว้ย
เอ้ย โอ้ โอ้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 
สิบนัด
เออ
แย่แล้วแย่แล้ว
เก้า
หยุด
แปด เจ็ด
เออ
นัดที่หก
เออ โอ้โอ้ โอ้
รีบช่วยแล้วสิ
อีกแค่ห้านัดเองนะเจ้าหนู
เออ รีบหนี
ว่าต้องช่วย มาละ
โอ้โอ้
อืม
เออ
โอ้
<clears throat>
หนีไปเร็ว
โอ้เจ็บเอาเรื่อง
เออ
โอ
แฮะ ดูเหมื้อนว่าสถานการณ์โอเคคงไม่อยู่เหมือนเดิมแฮะ
เออเออ
ไปไกล
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อีกสามอีกแค่สามนัดเท่านั้นจะครบแล้ว
เออ
โอ้ แย่แล้ว
มันพูดอะไรเกี่ยวกับสามนัดมาตั้งแต่เมื่อกี้ละ
เดี๋ยวไอ้จีนมัน
เอ้ยเยี่ยม
โอ้
นัดอีกแค่หนึ่งนัด
โอ้
เดี๋ยว
ไอ้ไอ้โอ้ยโอ้โอ้มองอะไรไม่เห็นโอ้
หลัง
หนึ่ง และศูนย์
โอ้
Holy fuck yeah โอ้
เฮ้ยหลบหลบ
นัดสุดท้ายเรียบนัดสุดท้ายพลาด เหลือกระสุนอีกยี่สิบแปดนัด
เอ้ย
ปกป้องมัน
ครบแล้วถอยเลยฟิลมาดูผลกัน
ได้
ฉีดครบยี่สิบนัดแล้วกดปุ่ม้ใช่ไหม
โอ
กดเลย
อือฮึ
ใช้แล้ว
เออ
ดูเขาให้
สินะ คงต้องใช้แล้วสินะ
เออ
ฉันไม่อยากใช้อันนี้เลยนะ
ต้องใช้แล้ว
รู้
เออ
โอ้
เออ
โอ้
เออ
โอ้โฮพระเจ้าช่วย
โน่ เออ
เฮ้ย
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย
เออเออ
เออ
อหย่างวะเออ
เองต้องฝึกฝน
เออ
ทำไมบ้านมันเป็นอย่างนี้
อืม เออ
โอ้
นี่ฉันต้องซ่อมอีกแล้วเหรอ
รับไม่ได้นะเพิ่งกลับมาจากเกาะเลย
เป็นช่างดี
ผมไปเกาะเออเกาะลิงมา ไอ้บ้าเอ้ย
โอ้
ผมไปเกาะหิมะมา
อัน เหมือนสองคนนั้นเขาน่าจะโกรธมาก ๆ เลยนะ
<sighs>
ว่านายกับฉันรีบไปก่อนเถอะ
ได้เลยได้เลยชิงดีกว่า
นายอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
ชิงละไอ้
ไอ้หนูเป็นไรไหมเนี่ย
เอออ่าสะบักสะบอมไปหมดเลย
ไอ้หนูได้ยินใช่ไหม
เออ
เป็นไรเปล่า
เออได้ยินครับ
มันเกิดขึ้นกับที่นี่เนี่ย
อืมไม่รู้เหมือนกันตอนแรกตอนแรกกำลังตอนแรกก็เจอพวกบารินฟอร์ดไล่ตามมา แล้วสักพักหนึ่งจู่ๆตอนที่มันยิงเข็มอะไรก็ไม่รู้เข้าคอเต็มๆเลย แล้ว
ให้เดานายให้เดานายหนีมาจากทางโคลอสเซียมใช่ไหม
เอ่อตอนแรกก็หนีจากคอลอสเซียมมาเรื่อยๆจนมาถึงตรงนี้แล้วก็โดนยิงเข้าคอเต็มๆแล้วสักพักหนึ่งก็ภาพตัดมานี่เลย
อ่า
โอ้บ้านเมืองกู
ตอนนี้นายไปพักก่อนเดี๋ยวฉันต้องมานั่งซ่อมเมืองเนี่ย
เออโอเคโอเค อ่ะถ้างั้นผมไปพักตรงไหนได้เนี่ย
เออฉันก็ไม่รู้สิไปพักที่บ้านฉันก่อนก็ได้ไอ้หนูพาพาเขาไปที่บ้านฉันหน่อย
เขาสกายเปียเหรอ
ไปแล้วมีอะไรที่พวกเราจะต้องทำบ้าง
เนาะ
อืม เออ อืมเออ เออถ้างั้น
พักที่นี่ก่อนแล้วกันนะ
โอเคครับถ้างั้น ผมขอนอนตรงนี้แล้วกัน เออ เออ